เพื่อนๆครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เอ่อสำหรับทุกคนที่คอยดูนะว่าบ้านเรือนไทยผมหน้าตาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ วันนี้ผมเอา มาให้ดูกันแล้วนะครับ นี่นะครับ โดยรวมโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ โดยรอบ ตัวนี้ก็ทำมาจาก เอ่อก้นของสากกระเบือนะครับ แล้วก็เอามาเจียเป็นโอ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็น เรือนนั่งเล่นนะครับ มีพนักพิงนะครับ อ่า ส่วนบ้านก็ อันนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ ส่วนหน้าบ้านเพื่อนอาจจะได้เห็นกันแล้ว ก็จะมีเรือนนอนหลังที่หนึ่ง เรือนนอนหลังที่สองนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นระบายลมนะครับ ทำระบายลมเพื่อให้ ในการอยู่อาศัยจะได้ไม่ร้อน ข้างบนก็จะเป็นระแนงนะครับ นี่นะครับ ข้างบนจะเป็นระแนงระบายลมนะครับ ช่วยให้บ้านนี้ไม่ร้อนนะครับ เสาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นกระดานมีการยกสเต็ปทั้งหมดสามชั้นนะครับ เรือนนอนจะสูงที่สุดครับ เรือนนอนหลังที่หนึ่ง เอ่อ แล้วห้องโถงก็จะต่ำลงมาและส่วนหน้าบ้าน ก็จะต่ำลงไปอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตามนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ประตูทุกอย่างของบ้านเรือนไทยหลังนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้เป็นประตูของ เรือนนอนนะครับ ผมทำเปิดปิดได้นะครับ นี่นะครับ เป็นสองบานคู่นะครับ เปิดปิดได้ ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายลมนะครับ นี่นะครับ สองฝั่งซ้ายฝานะครับ ประตูเปิดปิดได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนหน้าต่างทุกบานผมก็ทำเปิดปิดได้นะครับ นี่นะแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนที่ผมทำไว้ในคลิปต้นๆนะครับ อ่า แต่ว่านี่ผมยึดไว้ด้วยไม้จะได้ให้มันดู ดูเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วนะครับ เรือนนอนหลังที่หนึ่ง อ่า หลังที่ผมประกอบเรือนนอนหลังที่หนึ่งแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ เรือนนอนหลังที่หนึ่งใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยรอบนะครับ เห็นไหมครับ นี่ในบ้านนะครับ ตรงนี้หลังบ้านนะครับ มีช่องระบายที่ผมได้ นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เรือนนอนหลังที่สองนะครับ เพื่อนๆ นี่ตรงนี้ครับ เรือนนอนหลังที่สองนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ผมใส่เรือนนอนหลังที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ เรือนนอนหลังที่หนึ่ง เรือนนอนหลังที่สอง ตรงนี้มีช่องเป็นระแนงระบายลมนะครับ ทำให้บ้าน ไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ซุ้มหน้าบ้านมีรั้วหมด นี่นะครับ ผมเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรือนนั่งเล่นนะครับ มี มีพนักพิงด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีพนักพิงด้วยนะครับ โดยรอบมีรั้วนะครับ ยกสูงจากพื้นประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ มีบันไดขึ้น พนักพิงมีสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ อ่า โดยรวมเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ บ้านลุง ทรงไทย ทำจากไม้ ไอติมนะครับ อ่า อันนี้ ภาพหลังบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า โอเคนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ และขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับ ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆ ช่วงท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมเสร็จจากถ่ายคลิปนี้แล้วผมก็ต้องไปทำงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ต่อนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์ตอนเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ กับการรับชมคลิปบ้านทรงไทยนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นิรันดร์บุญชูครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ